ถ้าฉันกินแบบนี้แล้วฉันดูรูปร่างประมาณนี้ฉันจะมีความแตกต่างแล้วเป็นการส่ง message ที่ถูกต้องที่สุดในคำว่า real size beauty ซึ่งโคตรไม่เห็นด้วยเลย คนเราพอใจในตัวเองได้แต่อย่ามาเปลี่ยนมาตรฐานนางงามแค่นั้นขอแค่นั้น อันนี้แพมแค่พูดในความคิดเห็นของตัวเองนะคะกับการที่เราเนี่ยอยู่ในวงการนางงามมาประมาณ4ปีแล้วแล้วก็ได้เห็นความพยายามและทุ่มเทของนางงามแต่ละคนในการที่จะประกวดอะไรต่างๆนานาเนี่ย เรื่องของคำว่านางงามมันต้องมีมาตรฐาน เราจะมาแบบว่า ประกวดธิดาช้างไม่ได้ถ้าธิดาช้างมาตรฐานคือคุณยิ่งอ้วนคุณยิ่งดี คุณไปประกวดเลย นะคะถ้าสมมุติว่าจะส่งเสริมให้เป็นทางด้านนั้นควรจะชัดเจนไปเลยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย มันจะงงไปหมดว่าตกลงอ่ะฉันจะต้องมีวินัยในเรื่องไหนตกลงฉันจะต้องกินหรือตกลงดิฉันจะต้องแบบว่ามีวินัยในการออกกำลังกายแล้วก็ดูแลสุขภาพเพื่อส่งเมสเสจที่ถูกต้องให้กับโลกใบนี้เพราะทุกวันนี้นะคะขอโทษนะ อเมริกัน3ในประมาณ2ใน5หรือ3ใน5เนี่ยคือเป็นโรคอ้วน พอเป็นโรคอ้วนปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือเบาหวาน คือโรคหัวใจค่ะคือโรคความดันสูงและคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็ตอนนี้กำลังพูดถึงคนที่ผอมจนเกินไปที่ไม่สร้างกล้ามเนื้อด้วยคือมันมีหลายกลุ่มนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย นั่นคืออีกกลุ่มหนึ่งอีกองค์กรหนึ่งแต่ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ เวทีนางงาม มันจะไม่มีมาตรฐานตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว ปีหน้างั้นก็ กินแหลกค่ะรู้อย่างนี้กินแหลกแล้วไม่สงสารคนที่เขาเตรียมตัวเลยเหรอคำว่าวินัยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากและทุกๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการประกวดนางงาม มันจะต้องมีคำว่าพยายามมันต้องมีความพยายาม แล้วก็เป็นความพยายามที่ไม่ใช่แค่การส่งเมสเสจคำว่า real size beauty ว่าฉันจะเป็นแบบนี้ของฉันฉันประกวดได้เมสเสจมันควรเป็นอะไรที่ทำให้คนที่ติดตามเราดูเราเนี่ยเขามีกำลังใจในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหันมาออกกำลังกายเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย องค์กรพวกสาธารณสุขเขาไม่มาบอกหรอกค่ะว่าควรกินประมาณนี้คาร์โบไฮเดรตประมาณนี้ควรกินให้ครบ5หมู่ไม่ใช่กินข้าวเป็นถาดๆแล้วก็อ้วนกว่าเดิมแบบนี้มันไม่ใช่ แล้วก็วันนี้ไม่ใช่ beauty brain อย่างที่บอกไป it's not beauty brain ถ้า beauty brain ก็คือไปประกวดเป็นนักวิทยาศาสตร์ beauty brain ก็คือไปเป็น ไปดีเบต ไปพูดคุยแบบว่าเถียงในเรื่องหัวข้อต่างๆ movement ต่างๆไปเลยค่ะ แต่ในเรื่องของการประกวดนางงาม วันนี้คือ ถ้าคุณเป็นคนกล้ามเนื้อใหญ่กระดูกใหญ่ มันก็จะแค่ตัวใหญ่แต่มันจะไม่พุงยื่น แต่ถ้าพุงยื่นเนี่ยคือ visceral fat ถ้าพุงยื่นเนี่ยคือไขมันเกินแล้ว สามารถตรวจได้ใช้เครื่องออมรอนตรวจดูนะคะ visceral fat น่าจะเกิน3หรือ4นี่แหละถ้าพุงยื่น ผู้หญิงเนี่ยห้ามเกิน2 visceral fat อันตรายมาก เพราะฉะนั้นการส่งเมสเสจแบบนี้มันกลับกลายทำให้คนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่มัน เพื่อสุขภาพที่ดีมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วอันนี้ขอพูดถึงตัวแทนของประเทศไทยในปีนี้ก็แล้วกันนะคะพูดแบบตรงตรงไปตรงมาไปเลย ก็คืออาจจะอยากได้ความแตกต่างที่ว่า ถ้าฉันกินแบบนี้แล้วฉันดูรูปร่างประมาณนี้ฉันจะมีความแตกต่างแล้วเป็นการส่งเมสเสจที่ถูกต้องที่สุดในคำว่า RealSizeBeauty ซึ่งโคตรไม่เห็นด้วยเลย เพราะว่าตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่าเวลาเดินขาชนอะ พอเดินแล้วขาชนมันเสียดสีมันดูไม่สวย มันดูไม่สวย ขอโทษนะคะ ถ้าตัวแพมเองปล่อยตัวให้เป็นขนาดนั้นแล้วมีคนติดิฉันก็ต้องรับฟังเพื่อพัฒนาตัวเองทุกวันนี้คนเราถ้าไม่มีการติซึ่งกันและกันในเชิงสร้างสรรค์นะไม่ใช่การด่าประสงค์ร้ายจนแบบคนนั้นนอนไม่หลับนะมันเป็นการติเพื่อให้พัฒนาเพราะมนุษย์เกิดมาเนี่ย มีระบบเผาผลาญทุกคน มนุษย์สามารถสร้างกล้ามเนื้อทุกคนสามารถสร้างเตาเผาผลาญไขมันได้ทุกคนมนุษย์สามารถออกกำลังกายทุกคนมนุษย์สามารถมีวินัยทุกคนมนุษย์สามารถพัฒนาได้ทุกคนแต่ที่ทำไม่ได้คือข้ออ้างค่ะ คนเราพอใจในตัวเองได้แต่อย่ามาเปลี่ยนมาตรฐานนางงามแค่นั้นขอแค่นั้น เพราะว่าคุณได้แพลตฟอร์มที่ใหญ่ คุณอย่าลืมว่าคุณได้แพลตฟอร์มที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่คนติดตามและส่วนมากเนี่ยเป็นเด็กๆหรือว่าเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นผู้หญิงที่เขาเนี่ยมองมาเนี่ยเขาต้องการกำลังใจในการที่จะพัฒนาเป็นคนที่มีควรจะสุขภาพดีอย่างที่แพมบอกสุขภาพคืออันดับหนึ่งแต่การกินแบบนี้ไม่ใช่สุขภาพ มันไม่ใช่ message ที่ถูกต้อง ดิฉันเห็นแล้วดิฉันไม่ได้จริงๆ